ไวโอเลตแม็กอ้อนจัด เฮ้ย ไอ้เหี้ย สวยได้นะคอส จบได้ไหมจบได้ไหม จบได้ไหม เอาคนก่อนนะ เอาคนก่อนนะ โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น ROV กันนะฮะ ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปบ่อยนะท่านผู้ชม เพราะขี้เกียจตัดคลิปนะฮะ เพราะเราอัดไปหลายคลิปนะ แต่ไม่ได้ตัดคลิปสักที โอ้โห วันนี้เราก็จะมาลงแรงสักตานะท่านผู้ชมหลังเลิกเรียนนะ โอเค เราก็ตอนนี้เราก็เลือกเป็นเลน roam กับ carry นะ ส่วนมากจะได้ roam นะเพราะเล่น carry มันหาเลนไม่เจอนะ ตอนนี้เราก็อยู่ Commander 2นะท่านผู้ชม โอเค ตอนนี้เราก็ รอห้องอยู่นะท่านผู้ชม
ถึงตาคุณแบนแล้ว
เราได้ support นะตอนนี้ เราจะแบนตัวอะไรดีอะ แบนมูราดไหม มีใครเล่นมูราดไหมฮะ แบนมูราดแม่งเลย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ตอนนี้ป่าฝั่งเราได้เลือกก่อนนะ
A few moments later.
ฝั่งนู้น mage ก็จะเป็นคิสซี่นะ
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
เดี๋ยวดูก่อนนะ โอเค เราก็กดไปเลย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เมื่อกี้ผมเล่นไม่เป็นเหมือนกันนะ RV นะท่านผู้ชม ฝั่งเราก็จะเป็นฟอเรนแล้วก็ปลาหมึกผมเองนะ ฝั่งนู้นก็คิสซี่ นาคอส แล้วก็อันนี้มันชื่ออะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะท่านผู้ชม แล้วก็โอเมนฝั่งนู้น
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เฮ้ย ไวโอ carry เปล่า ไวโอนี่ว่า ถ้าผมเล่นไม่เก่งก็ขออภัยด้วยนะท่านผู้ชม ผมไม่ใช่ pro player ครับ วันนี้ผมก็มาเล่น roam นะปลาหมึก อดีตเม็ดฟ้านะท่านผู้ชม อดีตเม็ดฟ้าภาคใต้ครับ
อีก 10 วินาที
แล้วก็ ตอนปัจจุบันก็เม็ดเขียวจังหวัดนราธิวาสนะฮะท่านผู้ชมดูซิ อุ้ย ตอนนี้ไม่รู้ติดเม็ดเขียวไหมท่านผู้ชม นี่ไง ติดเม็ดเขียวด้วยฮะ นราธิวาสด้วยนะท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมกันดีกว่า ไปลุย โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมแล้วนะ เดี๋ยวเรา ไปเลนกลางกันนะ เราซื้อล้างไว้ก่อน ฝั่งนู้น โรมันชื่ออะไร
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อเนเตอร์เหรอ คิสซี่อยู่กลางนะท่านผู้ชม ปัดสวย ฝั่งเราวีล่าฮะ คอมโบนรก ไม่มึงก็กูอ่ะ เดี๋ยวเราเคลียร์กลางก่อนนะท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราค่อยลงไปช่วยล่าง โจ๊กเกอร์น่าจะไหวอยู่แหละ ตอนนี้ ไวโอเลตไม่มี flicker แล้วนะ เฮ้ยเพื่อนเราเดินยก นะครับ โจ๊กเกอร์กับเอ้ยสวยโจ๊กเกอร์ first blood ไปแล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา ลงไปล่างก่อนตอนนี้ buff แดงยังอยู่นะท่านผู้ชม มาก่อนท่านผู้ชม แต่ผมเล่นไม่เก่งนะท่านผู้ชมเกาะอาศัยเกาะเพื่อนขึ้น rank นะท่านผู้ชม กี่ปีแล้วที่เราไม่เคยเล่นธรรมดาเลยครับท่านผู้ชม หลายปีแล้วเนาะ แบบลง rank อย่างเดียวคือเล่น RV ต้องลง rank อย่างเดียว มันไม่มี flicker ตัวนี้ ได้ ulti ไม่มี เดี๋ยวเราออกฮิวไปก่อนนะ ล้างค่อยออก มันกิ้งแล้วโอ้โหเสียดายไม่มี ulti ไวโอกิ้งแล้ว เดี๋ยวเรา ทำเว็บกันนะ ก็ขออภัยด้วยนะมือใหม่หัดเล่นนะฮะมือใหม่หัดเล่น ตอนนี้ป่าลงมาแล้ว เดี๋ยว ไวโอเลตแม่งอ้อนจัด เฮ้ยไอ้เหี้ย เสีย execute เขาเรียก execute นะน่าว่าใช่แหละ เดี๋ยวเรามาเฮ้ยนาคอสอยู่ หัวใจ ไอ้เหี้ย ulti ไม่ทันด้วย แล้วป่ามันงึกงักงึกงักไงสวยได้นาคอสอยู่ ป่ามันจะเอาไม่เอาอยู่เมื่อกี้อ่ะโอ้โห
A few moments later.
โอเค เดี๋ยวเราก็ลงไปช่วยโจ๊กเกอร์กันต่อนะ ไวโอโคตรอ้อนนะท่านผู้ชม นี่ดูชื่อไวโอนะอยากเกิดก็เปิดมานี่อย่างเฟี้ยวท่านผู้ชม ดูซี่ อย่าผิดเยอะเดี๋ยวพูดตี นี่ แคปชั่นนี้ใช้ได้ทุกคลิปนะท่านผู้ชม โอเค มันเอา dark อยู่ เฮ้ย โอเมนไหวเปล่า ปึ๊บ ตอนนี้ล่างอยู่2อะบนตายหมด ตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะแพ้หรือชนะท่านผู้ชม เพื่อนไวโอกิ้งแล้ว เดี๋ยว creep หมดครับท่านผู้ชม creep หมดแล้วมันอยู่พุ่มนี้ ผมเล่นไม่ค่อยช่ำนะท่านผู้ชม โอ้ปาดไม่โดน มันมี buff ฟ้าอยู่นะท่านผู้ชม เฮ้ยเอ้ย ping เน็ต ping ครับท่านผู้ชมเน็ต ping แต่เราลงไปล่างก่อนนะล่างเยอะอยู่เนาะสองคน เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ มันอยู่แต่ในป้อมอ่ะท่านผู้ชม โอ้โหเน็ตปิงมากนะท่านผู้ชมเดี๋ยว จะเอาคาป้อมเลยเหรอเพื่อน ถ้าเพื่อนเอาก็เอาอันติละ เฮ้ย เพื่อนเพื่อน อ้าว ชิบหายทีมไม่เข้าโอ้โหแม่ง ดูสิท่านผู้ชมทีมไม่เข้าหรือว่าเราเปิดโง่วะ ป้อมได้เนี่ย โอ้โหโจ๊กเกอร์ก็มาช้าลีลาจัด เริ่มจะหัวเสียแล้วท่านผู้ชมลีลาชิบหาย มันแบบมันไม่เด็ดขาดไงแบบใส่ก็คือใส่เลยไม่ต้องแบบ จะใส่ไม่ใส่อยู่มัน ขัดหูขัดตาท่านผู้ชม ก็คลิปนี้ก็ไม่รู้จะได้ลงเมื่อไหร่อะท่านผู้ชม เพราะเราอัดไว้แล้วอัดไว้หลายคลิปมากเลยทั้ง Minecraft ทั้งอะไรเพราะขี้เกียจตัดต่อคลิปนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเคลียร์กลางนะ บนโอเมนอยู่แล้วท่าน เดี๋ยว กลางสองตัวโอ้โทษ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 แม่งเราไปปาด ตรง สวย วีล่าสวยครับ โอ้โหแม่งไม่ได้ ไอ้เหี้ยกูโดนล็อก โดนล็อกครับป้อมกลางได้ไหมฮะ โจ๊กเกอร์โจ๊กโก้ดันป้อม โอ้โห ถอยก่อนเพื่อนโอ้โหตายอีก ผมก็ช่วยสุดชีวิตแล้วฮะวีล่า เดี๋ยวเราเอาเลือดหลังป้อมก่อนนะท่านผู้ชม เกมนี้ก็ตึงอยู่เนาะ ขออภัยด้วยนะถ้าเล่นไม่โหดท่านผู้ชมเดี๋ยวล่างเข้าล่างเข้า ให้โจ๊กเกอร์เอากลางไปก่อนเดี๋ยวเราไปทำเว็บล่างกัน ล่างกลางนะว่าสู้ไหวแหละ เดี๋ยวเราเคลียร์คลิปก่อนนะ โอ้โหชิบหายแล้วกูจะโดนด่าไหมเนี่ยว่า โรมไปไหนโรมไปไหนโอ้โหท่านผู้ชม มันต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว ตอนนี้เรามาเคลียร์เว็บล่างอยู่นะ เพราะถ้าเราไม่เคลียร์ก็ไม่มีใครเคลียร์ ฟาน เอากูไม่ลงหรอก มาดิกูพร้อมเปิดอันตินะ วีล่ามาเลยวะ ไอ้เหี้ยวิ่งเร็วชิบหาย โอ้โหแม่ง นาคอสอยู่ป่า คิสซี่อยู่พุ่มหน้าครับ มานาบูอยู่ ปึ๊บไอ้เหี้ย สวยได้คิสซี่ฮะ เดี๋ยวเรา อันติเราไม่พร้อมนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมึงเจอโอเมนเดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยว เราแทงดาร์กเอ้ยแทงมังกรให้ โจ๊กเกอร์นะท่านผู้ชม ฝั่งเราก็ได้ dark ไปแล้วนะเมื่อกี้เพื่อนกำลัง ทำอะไรอะ เดี๋ยวเราค่อยยิวนะ โอ้โหเพราะมันมี dark อยู่ด้วยเดี๋ยวเคลียร์ล่างก่อนนะท่านผู้ชม
An enemy has been defeated.
สวย
Double kill.
ได้นาคอสแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้มีสิทธิ์ชนะครับตอนนี้
An enemy has been defeated.
ก็
Triple kill.
โรมาดีดเม็ดฟ้านะท่านผู้ชม อดีตเม็ดฟ้าพักได้ครับมันก็เป็นแค่อดีตครับ โอ้โหคีปตายแล้ว เดี๋ยวเราไปกลางก่อนนะ ไปช่วยโจ๊กเกอร์ก่อนครับ
Has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ไอ้เหี้ยคีปหมด นาคอสนาคอสนาคอสอย่าซ่านะไอ้หนู ฮิวให้ฟอร์เรนนะ อ้าวแล้วมึงไม่
Your team has destroyed a tower.
รำไทยเก๊กนี่หว่าไอ้เหี้ย เดี๋ยวเจอ ไม่รู้ว่าจะออกล้างหรือออกฮิวดีวะ
Shut down.
สวยได้นาคอส
You have defeated an enemy.
สวยครับสวยครับเอาป้อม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 
Your team has destroyed a tower.
เอาป้อม จบได้ไหมจบได้
Your team has destroyed a tower.
ไหม จบได้ไหม เอาคนก่อนนะเอาคนก่อน
An enemy has been defeated.
นะ สวยท่านผู้ชม เราก็เล่นโรมมิ่งนะฮะวันนี้เล่นโรมมิ่งนะฮะ วันนี้ก็เกมก็จบเร็วนะท่านผู้ชม victory นี่ เป็นไงท่านผู้ชมเฟี้ยวไหมล่ะ ช่วยสังหารมากที่สุดนี่ปลาหมึกครับอดีตเม็ดฟ้านะท่านผู้ชม แต่เล่นยังไงก็ไม่ขึ้นคอนสักทีครับรหัสนี้ท่านผู้ชม เล่นแบบมันเหมือนสลับกันแพ้แบบตานี้แพ้ตานู้ชนะแพ้ชนะแพ้ชนะมันไม่มีแบบชนะชนะไปเลยส่วนมากจะแพ้แพ้แพ้ไปเลยนะท่านผู้ชม อันนี้ก็โจ๊กเกอร์ได้ MVP ครับ นี่ครับ victory 21-5 นะท่านผู้ชม ผมก็ได้ที่4ไอยาได้ที่4นะท่านผู้ชม ตานี้เล่นไม่ขึ้นเลยครับท่านผู้ชม ฝั่งนู้นก็ดูไอโอสิครับท่านผู้ชม060 โอเคตอนนี้ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่มาไต่แรงสักตาครับท่านผู้ชมเพราะไม่มีคลิปจะลงแล้วก็เลยมาอัดคลิป RV หน่อย เพราะคลิป Minecraft มันไม่ค่อยมีวิวเลยนะท่านผู้ชม ตัดคลิปแต่ละทีโคตรเหนื่อยครับ ตัดทีเป็น3ชั่วโมง4ชั่วโมงครับท่านผู้ชมกว่าจะเสร็จ โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วเจอกันคลิปหน้าไม่ว่าจะคลิป RV Minecraft หรืออะไรครับเราชมครับคลิปหน้าแล้วเจอกันครับสวัสดีฮะบ๊ายบาย